ที่อยู่ภายนอกนะครับยังไม่มีบัตรมีตั๋วนะครับร้อยยี่สิบบาทนั่งซื้อเข้ามาจับจองที่นั่งได้กันแล้วนะครับมา มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกัน เอามาแล้วสำหรับทีมงานเอา ต้าวหยองมาเองเลยบอกเฮ้ยต้าวหยองมาเองเลยเอาใครอยากเจอต้าวหยองเจอกันไปปรบมือหน่อย
พี่หยองเข้านี่ลูก
โอ้
เข้าไปขาย
ยนี่นี่นี่ เอา
อ๋อขึ้นขึ้นเวทีขึ้นเวที
เขาใครซื้อเขาไปขายก็ได้ เขาเขาไปขายบัตรข้างหน้าก็ได้ครับอ้าวใครอยากซื้อบัตรซื้อตั๋วกับพี่น้องของเราอ้าว เขาได้มาเนี่ย
นี่ครับตรงนี้
เอาใครอยากจะถ่ายรูปใกล้ๆต้าวหยองเออ มาเองเลยวันนี้มา เย้เอาเอาไม่
สวัสดีพันสามครับบรรยากาศสดๆครับ
ครับผมสวัสดีครับเอาไม่ไป
สวัสดีครับ
อ๋อขายหรอกโอเคครับผมนะ
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ นะ
อ่า
ครับ
เออ ผมจำชื่อมาเองเหมือน
สวัสดีครับ
มีต้าหยองโบวัชระแล้วก็ เอ่อพัฒนาชัยโอ้ยผมจำไม่ได้ผมตามอยู่แต่ว่าผมจำชื่อไม่ได้ไม่ได้หมดนะต้องขออภัยยึดฟังนั่นก็ได้ครับ อีกฟังนึงก็ได้ครับผม วันนี้มาแล้วเนี่ยมาครับเรานี่แหละครับดารา นักร้องหมอลำศิลปินของเราเนี่ย ทอมพลากรก็มาอีกทอมพลากร เอาหัวหน้าเบาเลยก็ได้ หัวหน้า เอาบอกเลยก็ได้บอกไม่เลยเดี๋ยวส่งหน้าที่ให้ทีมงานระเบียบวาทศิลป์
มาแล้วครับ เต้าพี่มาแล้ว แม่แม่ โทษนะครับโทษนะครับขออนุญาตนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยนะครับ
เอามาแล้วทอมพลากรนี่ศิลปินดาราของเราเนี่ยเอาแล้วพี่น้องแล้วเอาอยากถ่ายรูปกับดารา ไม่มัน เอาเบอร์เจ็ดออกแล้วของใครเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเลือกสีได้เลยพัดลมพัดลมเอาตัวใหญ่ๆเอาตัวใหญ่ๆเลยเอา เอาตัวใหญ่สุดไปเลยเอาตัวใหญ่สุด ตัวใหญ่สุดไม่ต้องเขามอง เอาเบอร์ เอาสีอะไร สีชมพู ตัวไหนน้อง ตัวนี้บอก ตัวนี้เลยเออตัวนี้แหละเอานี่เอา นี่แหละเออ เอาเร็วพี่น้องเร็วมาช่วยกันเร็ว ว่าทำไมมาถ่ายรูปดาราอย่างเดียวเนี่ยมาถ่ายทำรูปศิลปินดาราอย่าซื้อของซอยไข่แน่นี่สิบบาทนี่สิบบาทเร็วเพียงแค่สิบบาทเท่านั้น อ้าวสิบบาทเท่านั้นครับวันนี้อ้าว เออ มาทุกคนเลยนะครับสำหรับพระเอกวันนี้นะครับเออท่านที่ติดตามอยู่ในเพจก็จะรู้ดี
สวัสดีพันห้าครับสวัสดีครับ
ผมก็ตามอยู่แต่ผมจำชื่อได้ไม่หมด พูดด้วยความสัตย์นะ ผมนั่งรถมาจากกรุงเทพผมดูไลฟ์สดจนมาถึงไอ้สุรินทร์น่ะ ออกมาจากกรุงเทพมาตอนที่เล่นอยู่ไอ้โคราชน่ะเอา เอามาพี่น้องมาสิบบาทแล้ว อ้าว อ่าอ่าของรางวัลเบอร์ศูนย์จะเป็นอ่านั่นแหละครับอ่า อ้าวช่วยกันดูช่วยกันดูครับ อ้าว เอาใครอยากจะถ่ายรูปใกล้ชิดกับต้าวหยองกับศิลปินของระเบียบวาทะศิลป์ครับวันนี้ลงเวทีมาช่วยพวกเราทางด้านพาราพาโชคนะครับมา เอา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 สัมผัสใกล้ชิดกับสี่หนุ่ม สี่หนุ่มพระเอกของระเบียบวาทะศิลป์ครับ เอา เอาพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ทยอยทยอยนะครับ ทยอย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 มานะครับทยอยทยอยจับรางวัลนะครับ อ้าวศิลปิน
ได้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 